สวัสดีครับเพื่อนๆผมนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับวันนี้ก็แวะมาประชาสัมพันธ์นะครับ นะครับจะมาชวนเพื่อนๆนะครับมาจะมาเชิญเพื่อนๆนะครับไปเป็นดารากันนะครับก็คือนะครับมีหลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่าคุณตุ๊กที่คุณตุ๊กบอกว่านะครับไปถ่ายทำละครเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็ไปถ่ายทำเสร็จแล้วนะครับเป็นตอนที่หนึ่งนะครับกับละครซีรีส์ชื่อว่านะครับความเชื่อและความศรัทธานะครับในตนนะครับ ปั้นคุณสู่ดวงดาว TikTok นะครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วตอนที่หนึ่งนะครับทีนี้เราจะมีการถ่ายทำขึ้นนะครับตอนที่สองที่เดิมเลยนะครับก็คือที่วัดวังตะกูจังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อนๆเราจะเริ่มถ่ายทำวันที่นะครับเอ่อยี่สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็อยากจะมาเรียนเชิญมาเชิญเพื่อนๆนะครับที่มองเห็นโอกาสนะครับ เป็นนะครับส่วนหนึ่งกับละครเรื่องนี้นะครับเราจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของ TikTok นะครับ ที่ได้เล่นละครของ TikTok นะครับเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวของโลกนะครับเพื่อนๆโอกาสนี้นะครับจะเราจะได้อะไรจากโอกาสนี้มากแค่ไหนน้อยแค่ไหนอันเนี้ยไม่มีใครบอกได้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่า โอกาสแรกของเพื่อนๆจะจะไขว่คว้าจากการเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับแต่ผมเชื่อเลยว่าการที่ไปถ่ายทำมานี้นะครับมีอะไรนะครับทำให้เพื่อนๆหลายๆท่านเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนผมไปร่วมถ่ายทำมาแล้วนะครับอันนี้คือเหรียญของกองถ่ายนะครับเพื่อนๆคนที่เข้าไปร่วมกองถ่ายก็จะได้เหรียญกองถ่ายมานะครับก็ไปเป็นดาวหน้ากล้องกันนะครับไปเป็นดาราหน้ากล้องกันไปเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์กันนะครับเพื่อนๆผมมองเห็นโอกาสแล้วผมอยากให้เพื่อนๆมองเห็นโอกาสนะครับแบบนี้วันนี้มาส่งต่อด้วยใจเพราะว่าไปมาแล้วนะครับแล้วมีความรู้สึกว่ามันดีมากแล้วผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับที่พลาดโอกาสในครั้งที่แล้วเนี่ย พลาดโอกาสในครั้งนี้เรามีการถ่ายทำกันนะครับสี่ครั้งเรายังเหลือการถ่ายทำอีกต้องสามครั้งนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นไปถ่ายทำด้วยกันครับไปเป็นดาราด้วยกันครับ อยากให้เพื่อนๆคว้าโอกาสนี้นะครับใครสนใจทักทายเข้ามาหาผมได้เลยนะครับหรือว่าผมมีไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆตอนเที่ยงของทุกวันเพื่อนๆทักถามผมได้เลยนะสอบถามเข้ามาได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆนะครับเข้ามาสอบถามกันมาพูดคุยกันเพราะว่าผมไม่อยากให้เพื่อนทิ้งหรือว่าเสียโอกาสนี้ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายนี้นะครับจะมี ฉากสั้นๆนะครับจากกองถ่ายมาให้เพื่อนๆดูกันนะอ่ะก็ไปติดตามนะครับไปดูกันไปดู
ห้า สี่ สาม สอง action